เอาว่าไงลูก
พ่อครับ ผมสอบไม่ติดครับ
โอ้ไม่ติดเหรอ มาไม่เป็นไรมานี่มา นะไม่ต้องเสียใจนะพ่อเป็นถึงกำนันนะพ่อเส้นใหญ่นะเดี๋ยวฝากให้นะ อ่ะเดี๋ยวฝากให้หลายที่
เย้พ่อผมเส้นใหญ่ของครับพ่อ
ฮัลโหลผอ.นันเหรอ ผมกำนันนะ เดี๋ยวจะฝากลูกเข้าโรงเรียนหน่อยนะครับ อะไรนะจะเอา คอมพิวเตอร์เหรอได้เท่าไหร่เดี๋ยวจัดให้นะ โอเคครับขอบคุณมากสวัสดีครับ
นิสิตทำอะไรครับ ทุจริตใช่ไหม ผมสอนคุณเป็นคนยังไง สอนคุณทุจริตเหรอ
เฮ้ย คุณทำอย่างนี้ไง รู้ไหมพ่อผมเป็นใคร
ผมไม่สนว่าพ่อคุณจะเป็นใคร หน้าผมหน้าอินที่ไหนผมก็ไม่สน ผมรู้แต่เพียงว่าผมมีหน้าที่สอนลูกศิษย์ให้ผมเป็นคนดี ผมไม่ได้ต้องการให้คุณในทุจริตแบบนี้
สอบไม่ติดเหรอลูกไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพ่อหาที่หาโรงเรียนอื่นเยอะแยะนะครับเดี๋ยว หาโรงเรียนอื่นให้เรียนนะครับตั้งใจอ่านหนังสือนะครับอ่านหนังสือเยอะ แล้วก็ตั้งใจเรียนนะครับ
ครับพ่อผมจะตั้งใจอ่านหนังสือ ผมจะต้องสอบให้ได้ด้วยความสามารถของผมเองครับพ่อ ต่อไปผมจะได้เป็นกำนันเก่งๆเหมือนพ่อไงครับ
อ๋อดีมากลูก